นี่ทุกคนวันนี้วิวจะพาทุกคนมาดูจิตรกรรมฝาผนังที่ดูไม่ไทยเลยค่ะ สวัสดีค่ะจาก channel พอยวิวค่ะ ตอนนี้นะคะวิวอยู่ที่วัดราชาธิวาสนะคะ
วัดราชาธิวาสเนี่ยนะคะเป็นวัดเก่าแก่ที่น่าจะสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยอยุธยาค่ะ เดิมชื่อวัดสมรายนะ แต่ว่าต่อมารัชกาลที่ สี่ พระราชทานนามใหม่ว่าวัดราชาธิวาสถือว่าเป็นวัดสำคัญเพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นธรรมยุติกนิกายในประเทศไทยนะคะ แต่วันนี้ที่เราจะมาดูกันนะคะ คือจิตรกรรมฝาผนังในพระอุโบสถที่ปฏิสังขรณ์ขึ้นในสมัยรัชกาลที่ ห้า จุดที่แปลกกว่าวัดอื่นก็คือที่เนี่ยใช้เทคนิคการวาดภาพปูนเปียกหรือว่าเฟรสโกนะคะที่ทางยุโรปใช้กันเพื่อเอามาวาดภาพในโบสถ์ค่ะ ก็เป็นแบบเดียวกับภาพ The Last Supper ของ Leonardo da Vinci เลยนะ ภาพที่เราเห็นกันอยู่ข้างหน้านี่นะคะ เป็นเรื่องพระเวสสันดรชาดกที่สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ทรงเป็นผู้ร่างภาพค่ะ แล้วก็ให้ซีริโกลีนะคะ จิตรกรชาวอิตาลีเป็นผู้เขียนขึ้นมาค่ะ ใครอยากเห็นภาพจิตรกรรมฝาผนังไทยแต่เป็นสไตล์แบบอิตาลีก็ลองมาดูกันได้นะคะ ใครที่ชอบคอนเทนต์ที่ทั้งสนุกและได้สาระแบบนี้ อย่าลืมติดตาม Point View ได้ในทุกช่องทางนะคะ